มาแล้วมา
ลองเล่น arena ไหมทำภารกิจ
ได้ arena ก็ได้
จัดไป
มันอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่มันอยู่ข้างบนพี่ เร็วพี่พี่เจจะตายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ พี่มาซ้ำมันอยู่ อ่ะ
เออ
ล้มสวย
สวยงาม
พี่จะไม่ตัดตอนที่พี่ลงพี่บอกเลย
easy ว่ะ <laughs> ผมรู้อยู่ผมเห็นอยู่เสียงกรุบกรับกรุบกรับอยู่ใต้ตีนผมเป็นนาทีเลย
โอ้ยเอ้ยคอมค้างไม่นะ
อุ้ย โอ้โหอยู่ข้างๆมันนั่งแอบอยู่ข้างๆ
อุ้ยหลัง
ตีด้านขวาพี่
จะล้ม
ช่วยด้วย
ตรงนั้นเจ็บหนักเลย
ล้มหนึ่ง ก่อแตก
พี่ซีดึงได้พี่ซีดึงพี่ซีพี่ซีเป็นลายลายพี่ซี
โอ้ยได้ไม่ได้ กดจี้กดจี้กดจี้ มีพอแล้วก็ซีไปอยู่ข้างหลังไปอย่าอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงอื่นไปอยู่ตรงอื่นไปอยู่ตรง
ผมด้วยผมด้วยผมด้วยผมอยู่ข้างๆพี่ <laughs> พี่วิ่งหนีผมอีกแล้ว
โอ้
เอ้ย
ยสวยงาม
เฮ้ย
ชาร์จผมตัวหนึ่ง
อะไร ได้ได้ได้พี่เอาไป
พี่ปาพี่ปา
โอ้ไม่อยากเข้าตรงน้ำพุเลยมัน frame rate มันตก เก้าสอง
ล้ม
จะตายแล้วจะตายแล้วสวย
สวยสวยสวย
เหลือตัวไหน
regroup regroup
ก่อแตกวอลคลี่ก่อแตก
ใสมองใสมองใส เก้าสิบเก้า สิบห้า
อีกตัวอยู่ไหนอะ
มีตัวอยู่หลังหิน
ตายแม่งแล้วกัน
ไปชาร์จ
ยิงไม่โดนเลย
โอ้โหมันอยู่มุมที่ผมยิงไม่ได้อ่ะ
อะไรอาซีเอซีช่วยยิงอยู่
ของจริ ง
เอาว่า
<laughs> เอามา
ไลน์ไลน์ไม่ต้องชุบก็ได้ว่ะ
เอามา
<laughs>
สแกนหน่อย
โอ้ยข้างหน้า
ตัวนึงไหน
จะตายตัวหนึ่ง
ปะ
มันอยู่ในห้องอ่ะ
พี่อาปะ
เข้าไปไม่ได้อ่ะ
เข้าไปแล้วตรงกลาง ขอเติมกรอบครับ
ตีเข้ามาช่วยหน่อย
มีเอาไปช่วย
จะล้มจะล้ม
มันหาย
พอเท่าใคร
เหลือตัวเดียว
พอเท่าใครมันบังประตู
ของมันของมันใช่ของมันของมันพี่
มันอยู่นี่อยู่นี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 ่
อะไรพี่เข้าไปหวืดเข้าไปพอเท่าเอง
ไปเร็วดักเลยดัก
มันเพิ่งเข้าไป
เอ้า เอ้า ไม่มีนะพี่เมื่อกี้ผมก็อยู่หน้าพอเท่านะ
โอ้มัน มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเยอะ
มันเพิ่งเข้าไปอ่ะ เขาตกใจ
ส่วนผมเหรอ
ไปยังถ้ามันเข้า portal ถ้า portal แตกนะ
อ่าโคตรเท่
ยิงไงยิงให้โดนเลยครับ
ได้ยินเสียง
เติมของไปหนึ่งนะ
จะล้มหนึ่งจะล้มหนึ่ง
จะล้มเลยใช่ไหม
ล้มแล้ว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 
สวยเฮ้ยซีสุดยอด
เฮ้ยมา
ข้างในใช่ไหมเร็ว
มีเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
มา เจ็ดเกาะ
เจ็บมากเจ็บมาก
น้อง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 ไม่น้องก็
สวย
ตาย
เอ้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ยสแกนกี่อันเนี่ยโคตรเยอะเลย
ล้มล้ม
สวยสิ
เจ็ดถอย
ขอเติมก่อนไปนึงขอเติมก่อนไปนึงค่อยหน่อย
ล้ม มีเลือดมีเลือดเอ้ย
พอละพอละพอละอุ้ยเกี้ยโหดจัดโหดจัดเลย
แล้วหมด
โอ้สั้น
จะไปหยอง ทำไรอ่ะหรือทำอะไรอ่ะ หรือทำอะไร
เทปะ <laughs> โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเข้าไปชิดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามจริง
จะล้มอ้อล้มอ๋อไม่นะ
เดี๋ยว
แบมบูโซ
โอ้วัดสันไม่เอาสุดเลย
เออจริง
เดี๋ยวโหดจังวะ
อืม อืมมาสองตัวด้วย
โอ้โหโหดจังวะเดี๋ยว ไปช่วยไปช่วยเร็วเลยอาซีไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วไปช่วยเร็ว
ได้ได้ผมเล่นได้อยู่ผม ตอนนั้นเจ็บพี่
ตายแล้วน้องน้องน้อง
ขอเติมกรอบแป๊บนะ
ช่วยด้วยครับไม่ไหวแล้วครับ
ล้มเลยเลยหนึ่ง
อุ๊ย
แม่งสองลมเลย
เดี๋ยวเอาให้ตายเออ
สวยงาม
มันอยู่นั่น
โอ้โหเก้าเก้ายิงเป็นร้อยเมตรโดนก้อยโอ้โห
เอาของข้างหลังได้ปะวะจะโดนสุยตูดมันอะ
มันอยู่ตรงกลางอ่ะแต่เราวิ่งมาน้องน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
กระสุนจะหมดแล้ว
จะจะตายจะตายมันจะตาย
กระสุนจะหมดแล้ว
พี่จะได้
โอ้ตอนนี้ตายเขาเลือดสวยงามเหลือประธานตัวเดียวทำทีชุบหนึ่งทีแล้วก็ไปดูจะอยู่ตรงนี้ อยู่ทางขวาขวามือกูได้ยินนะ
ไหน ตัวนึงอยู่ไหนอะ
เติมยาแป๊บ
อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
สวย
เก่งจัด
โอ้ยข้างๆ วสันต์จะล้มวสันต์จะล้มเจ็บหนักเลยวสันต์อ่ะ เข้ามาช่วยเพื่อน
โอ้โหลูกสองสองนัดนี่ ซีฟไม่นะ นี่สองนัดล้มเลยอ่ะ เฮ้ยสองเอ้ยวสันต์มัน
โอ้เสียดายจังเลยวสันต์มันจะตาย
วสันต์มันเติมมันอันติเติมเกาะไอ้เหี้ย เฮ้ยซีแม่นเฮ้ยได้ได้ได้เมื่อกี้
อ้า
ความลับเลยเมื่อกี้ยิงฟิกเกอร์สุดยอด
เห็นอยู่
ขอเติมก่อนไปนึงขอเติมก่อนไปนึงขอเติมก่อน
นี่นี่นี่
นี่อยู่กับผมต้น
อาทีอ้อมซ้ายเดี๋ยวกูอ้อมขวาให้
เจ็บเจ็บเจ็บกล่อมแตกแล้วกล่อมแตกแล้ว เออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
วสันต์ก็แตกพี่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยจะตายจะตายเข้าเลือด เราไม่เกาะไม่เกาะเราไม่เกาะไม่เป็นไรไม่ไม่เกาะ
โอ้ยเพื่อนมันเอาโล่
อาติเอออาติไปเลย
อย่าบัง
โอ้ยเร็ว
โอ้ยไม่โดน
เออ
เออ
ต่อยหน้าแม่งเลย
สวย ต่อยตีเดียว
กระโดดอยู่นั่นแหละบัตรเฮามันก็ดึงขาก็อยู่นั่นน่ะ
เนี่ยแหละไม่ต้องแก้ ไม่ ไม่ต้องแก้ทางด้วยแบบเข้ามาอาซิมาฝั่งกู
ใช่ใช่
บังรอก็แตก
ตายแล้ว ปอนไทยจะตาย บอลฮาน็อก
เฮ้ย เฮ้ยล้ม ล้มเหลือตัวเดียวปะ
ก็แตกก็แตกก็แตกมันก็ก็แตก
เอ้ย
สวยงามครับผม
ตัว
นี่นะกำลังขึ้นไป
ล้มตัวหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ขึ้นยังไงวะอ๋อนี่ไง
อยู่ข้างล่างแล้วไอ้วัดสันอะ ก็แตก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  โอ้ยลงแล้วอย่าต่อยสวย
เอ้ ย
ตัว
กูเกือบมันจะต่อยมันต่อยกูไอ้ยี่ตกใจยิ่งหายเลย
<laughs> กูหลงทางอยู่กูไม่มีอะไรมากหรอก กูจะตัด
<laughs> ผมเห็นอยู่ ผมเห็นพี่วิ่งไปวิ่งมาเป็นชั่วโมงเลยเมื่อกี้วิ่งจนกล้ามขาขึ้นแล้วเมื่อกี้
<laughs> โอ้ตึงจัดตอนนี้คือมันมากอะตอนนี้คือเจอคนแบบ โหดมาก
โอ้เล่นโหดเล่นโหดโหดมาก
ประเด็นคือมันเล่น
โอ้โหไฮไลท์อีกแล้ว
ตัวไม่มีประโยชน์นะสิ
เฮ้ยนี่มัน
อะไรอะไรวะ
นี่หกหกหกคิวนี่นี่ล้านปะเนี่ย
<laughs> เอาบ้า
หกคิวแต่ damage น้อยสุดเลยเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ